ตอนนี้ก็ฝนตกเลยพี่น้องเอ้ย ฝนตกฝนตก บ่มีไผเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้หยังหรอกคือแนวมันนี่มันแนวมือส่ง แนวมือส่งบ่เป็นแต่หยังเป็นแต่ได้หยังดอกอันนี้ก็มีแต่ของขยะพี่น้องอันนี้มีแต่ขยะ ของแนวบ่ได้อยากซื้อนะของพวกของเล่นของเก่าอิหยังจั่งซี้ บ่มีแต่ไปตาเอาของเล่นน่ะมีอยู่ แนวข้อยสิซื้อมันบ่มีนะก็เลย ปืนของเล่นน่ะหลายอยู่
Why is it what?
ไข่ โอ้ คืองามอยู่เดะล่ะ โอ้ย